สวัสดีครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาเที่ยวชมบ้านพูลวิลล่าที่ตำบลกล่ำอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ เป็นบ้านพูลวิลล่าที่มีสระน้ำกว้าง สี่ เมตรคูณแปด เมตรนะครับ แล้วก็มีสระเด็ก สระเล็กอยู่ต่อจากสระใหญ่นะครับ เป็นบ้านพูลวิลล่าอยู่บนเนื้อที่โฉนด หนึ่งร้อย ตารางวา มีโต๊ะสนุก แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวก ในบ้านครบครันเลยนะครับ เจ้าของบ้านให้ทั้งหมดนะครับ ที่เห็นในรีวิวนี้ได้ทั้งหมดเลย ราคาเจ้าของตั้งขายอยู่ที่ ห้าล้านหนึ่งแสน บาทนะครับ พร้อมทุกอย่างที่เห็นในวิดีโอที่รีวิวนี้นะครับ เป็นบ้านขนาด สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว เป็น บ้านพูลวิลล่าที่สามารถเปิดกิจการเป็นให้เช่าได้นะครับ หรือว่าเป็นบ้านพักตากอากาศเป็นบ้านพักส่วนตัว อันนี้เป็นห้องนอนแรกนะครับ ห้องนอนแรกทุกห้องมีเครื่องปรับอากาศมีเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างให้ทั้งหมดนะครับ เป็นบ้านพูลวิลล่าที่อยู่ห่างจากชายหาดแหลมแม่พิมพ์ประมาณ ห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เดินทางไปหาดก็ประมาณ ห้า นาทีถึง เจ็ด นาทีเท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำรวมนะครับ ห้องน้ำแรก ทุกอย่างทำไว้อย่างสวยงามเลยนะครับ ทุกอย่างที่เห็นในรูปนี้เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างเจ้าของให้ทั้งหมดนะครับ เป็นบ้านใหม่นะครับ บ้านใหม่พร้อมเฟอร์นิเจอร์ สามารถเปิดกิจการเป็นให้เช่าเป็นพูลวิลล่าทั้งหลังได้เลยนะครับ อันนี้เป็นห้อง master นะครับ เป็นห้องนอนใหญ่ แล้วก็นี้เป็นห้องน้ำในห้องนอนใหญ่นะครับ ทั้งหมดสาม อ่า สามห้องน้ำ สี่ห้องนอนนะครับ แล้วก็ห้องหนึ่งห้องครัวใหญ่เลย เป็นห้องครัวภายนอก อันนี้เป็นห้องนอนห้องที่สามนะครับ ทุกอย่างใหม่ทั้งหมดนะครับ สนใจก็นัดผมเข้าชมได้ทุกวันนะครับ เป็นหมู่บ้านที่เงียบสงบร่มรื่น มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาตรวจตราทุกวันนะครับ เพราะว่าหมู่บ้านนี้ส่วนใหญ่เป็นหมู่บ้านพูลวิลล่าทั้งหมดนะครับ แล้วก็มี ทุกอย่าง ให้พร้อมหมดเลยนะครับ อันนี้เป็นห้องนอนห้องที่สี่นะครับ ทั้งหมด สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศหลังห้องนอนนะครับ ก็จะเป็นสวนเล็กๆอยู่หลังบ้าน สนใจก็นัดผมเข้าชมได้ทุกวันนะครับ เป็นบ้านพูลวิลล่าที่อยู่ใกล้ชายหาดแหลมแม่พิมพ์นะครับ ชายหาดแหลมแม่พิมพ์เป็นชายหาดที่สวย ติดอันดับของจังหวัดระยองนะครับ เป็นชายหาดทอดยาวประมาณ สี่ กิโล หาดทรายขาวลงเล่นน้ำได้นะครับ ซื้อไว้เปิดกิจการหรือว่าไว้เป็นบ้านพักตากอากาศ เหมาะเลยนะครับ เป็น บ้านพูลวิลล่า อันนี้เป็น สระน้ำเล็กนะครับสำหรับเด็ก แล้วก็อันนี้เป็นห้องน้ำที่อยู่หน้าสระน้ำนะครับ เล่นน้ำเสร็จก็ทำความสะอาดชำระร่างกายที่ห้องน้ำด้านตรงนี้ได้เลย อันนี้อุปกรณ์ปาร์ตี้อุปกรณ์แคมปิ้งทุกอย่างให้หมดนะครับ เพื่อนบ้านเราก็เป็นบ้านพูลวิลล่าทั้งหมดนะครับ มีเปิดกิจการ มีแขกมาพักอย่างต่อเนื่องนะครับ ปัจจุบันก็ส่วนใหญ่เรทราคาก็อยู่ที่ประมาณคืนละ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ ที่เปิดกิจการให้เช่า ตรงนี้ก็เป็นครัวนอกนะครับ มีทุกอย่างให้พร้อมหมดเลยนะครับ ได้ไปทั้งหมดนะครับ เครื่องปรับอากาศมีทุกห้อง อยู่บนเนื้อที่โฉนด หนึ่งร้อย ตารางวานะครับ เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดงพร้อมโอน เดินทางจากบ้านออกไปซื้อ ของที่ตลาดก็ประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ชื่อตลาดสุนทรภู่นะครับ ก็จะมีตลาดกลางคืน แล้วก็ โลตัส โรงพยาบาลชุมชนก็ห่างประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นชายหาดแหลมแม่พิมพ์นะครับ เป็นชายหาดที่สวยที่สุดของจังหวัดระยองทอดยาวประมาณ สี่ กิโลเมตรนะครับ สนใจก็นัดผมเข้าชมได้ทุกวันนะครับ เป็นบ้าน พูลวิลล่า ขนาด หนึ่งร้อย ตารางวา สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัวใหญ่นะครับ สามารถที่จะ เปิดกิจการให้ปล่อยเช่าได้นะครับ ทั้งหมู่บ้านก็เป็น บ้านพูลวิลล่าทั้งโครงการเลยนะครับ มีแขกเข้าพักอย่างต่อเนื่อง
ผมรับขายที่ดินทั่วภาคตะวันออกนะครับ รีวิวทำการตลาดให้ฟรีนะครับ ไม่บวกไม่เทิร์นไม่ขายเกินราคาเจ้าของนะครับ ปิดการขายได้อย่างรวดเร็วนะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ มีบ้านสวนที่ดินให้ชมอย่างต่อเนื่องนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ คิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ มีโฉนดอยู่ต้องการใช้เงินด่วนก็ติดต่อผมมาได้ตลอดนะครับ อนุมัติรับเงินภายในหนึ่งวันเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ